ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำทีมประกาศเจตนารมณ์ HERO of the Truth ขับเคลื่อนจันทบุรีใสสะอาด พร้อมกับมอบรางวัล ไอ ที เอ ให้แก่ สี่สิบเก้า หน่วยงานต้นแบบ ที่ห้องประชุมตากสินชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีซึ่งจัดขึ้นภายใต้ธีม HERO of the Truth ร่วมหยุดคอร์รัปชัน พร้อมทั้งเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดจันทบุรี ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางจารุดีกาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่รัฐเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงจุดยืนในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ โดยการประชุมครั้งนี้ค่ะได้มีการหารือในประเด็นสำคัญนะคะที่เกี่ยวกับการยกระดับความโปร่งใสในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยที่ประชุมค่ะได้พิจารณามาตรการป้องกันการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลกับผลประโยชน์ส่วนรวม เพื่อให้อปท.ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนั้นนำไปจัดทำเป็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน ครอบคลุมทั้งบทบาทหน้าที่และจรรยาบรรณของเจ้าหน้าที่ทุกระดับ นอกจากนี้ยังมีการร่วมกันร่างแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมีเป้าหมายหลักในการปลูกฝังวัฒนธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชน รวมถึงมุ่งเน้นให้สถิติคดีทุจริตในภาพรวมของจังหวัดลดลงอย่างเป็นรูปธรรม จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้มอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติให้กับหน่วยงานภาครัฐที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระดับผ่านดีเยี่ยม รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบเก้า หน่วยงานซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของภาคราชการจังหวัดจันทบุรีในการบริหารงานด้วยความโปร่งใสและตรวจสอบได้